แม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ ใส่กระเทียมกับบักพริกสดที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคั่วให้บักพริกกับกระเทียมของเฮาสุก พอแต่ว่าบักพริกกับกระเทียมของเฮาสุกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่จานแยกไว้เนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเติมน้ำลงไปในกระทะจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาเห็ดเฟียงที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเห็ดเฟียงของเฮาสิสุก ต่อไปเฮาก็สิมาเฮ็ดซุปเห็ดเฟียงกันเลยเนาะจ้า แม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดกับกระเทียมที่เฮาคั่วไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครก แล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าตำไปเรื่อยๆแล้วบักพริกของเฮามันกระเด็นเนาะค่ะ แม่อันดาก็เลยใส่ผงชูรสลงไป 1 ช้อนชา หลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันแหลกเนาะค่ะ พอแต่บักพริกของเฮาแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิใส่เห็ดเฟียงที่เฮาคั่วไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิตำเห็ดเฟียงของเฮาแค่พอหยาบเนาะค่ะ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยหนึ่ง ตามด้วยน้ำปลา เสร็จแล้วเฮาก็สิตำโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน และสุดท้ายแม่อันดาก็สิใส่ใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ใส่ลง